สวัสดีครับ
สบายดี
แนะนำมานี่มาสวนใดมานี่
มื้อนี้มาสวน บ้านใหม่
อืม
เมืองสีโคตร
อืม
มาสวนไอ้บุญทรง
ไอ้บุญทรงนายแบบไทยจักหน่อยนะ
เบิ่งเพิ่นสีดให้เพิ่นแหน่หน่อยหนึงเอาถ่ายเพิ่นแหน่ สวนมะเพ็ด มีใส่นุ่งเด้อมันสิตายแล้วหั่น
ตายแล้ว
คันมัน
หรือว่าบ่ฟื้นแล้ว
บ่รอดแล้วเบิ่งโต
ขอโทษพี่เด้อ
คันรุ่นนั้นน่ะ
บรรยายในว่าเฮาฉีดจังได
ปุ๋ยที่ฉีดอยู่นี่เนาะเขาใส่ชุดเกษตรนะครับ มันมี Apsa แล้วก็ เพอร์ซู NPK แล้วก็ AG นะครับ ตัวนี้4ชนิดพิชิตทุกปัญหาเอามาฉีดเป็นแปลงสาธิตก่อนแปลงไอ้บุญทรงนี่
อืม
เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งเขาจะมาติดตามผลเบิ่ง
บรรยายไปเลย อืม
นะครับ
บรรยายในแต่ละตัวคือหยังสี่ตัวนี่คือตัวแรก
Apsa เนาะมันเป็นสารเสริมประสิทธิภาพเฮ็ดให้จับใบได้ดีฮอร์โมนนี่จับใบได้ดี แล้วก็ต้นพริกเขานี่ เอาดูดซึมไปได้เร็วเลยนะครับ ภายใน บ่กี่นาทีก็ดูดซึมไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับสภาพดินน้ำ Apsa นี่ แล้วก็ตัวที่2ก็คือเพอร์ซูนี่ ดินที่พอปลูกไม่ได้พักดินมันจะมีเชื้อราเชื้อโรคอยู่นะครับเพอร์ซูนี่ไปจัดการ กับเชื้อราที่เฮ็ดให้ ฮากเน่าที่เฮ็ดให้ต้นพริกตาย แล้วก็ บักพริกมันเน่าก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ตัวที่3ก็คือ NPK นะครับ NPK ก็คือ ปุ๋ย แทนปุ๋ยเม็ดได้เลย ถ้าเปรียบเทียบกับปุ๋ยเม็ดก็คือ 10 กระสอบนะครับ ของเขานี่1แกลลอน 1 ลิตรนี่เท่ากับ 10 กระสอบเลย เพราะใช้ ครั้งละ100 ซีซีเองนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ Nutriplant AG นะครับ ตัวนี้เป็น อาหารเสริมของพืช เกษตรกรบ้านเฮานี่สิบ่ค่อยรู้จัก อาหารเสริมของพืช อาการที่มัน ถ้าสังเกตได้ง่ายๆว่าขาดอาหารเสริมก็คือว่าใบมันสิหงิกงอมันสิเป็นจุด หน่วยมันสิบ่งาม แบบนี้นะ คือขาดตัวนี้ธาตุอาหารขนาดเล็กแต่ขาดไม่ได้นะครับซีตัวนี้คันไส้ซีตัวนี้ครบวงจรแล้วมันก็สิเพิ่มผลผลิตและก็ลดต้นทุนค่าปุ๋ย นะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีที่มาลองสวนไอ้บุญทรงนะครับ